กลับมาพบกับ Motoring on Air นะคะในช่วงของ Motoring Update นะคะเมื่อสักครู่นี้ระหว่างเบรกเนี่ยดิฉันก็นั่งดูรายละเอียดของข่าวไปเออดูไปก็ดูสนุกสนานดีนะ
ครับ อ่า
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีแบบว่ามีแต่รถหรูมาฝากกันในในในช่วงแรกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
Mercedes-Benz ที่ที่ดิฉันบอกว่ามีแคมเปญที่น่าสนใจรวมไปถึงเอ่อ มาเซอร์ราติ กิบลี่ เป็นซีดานหรู ซึ่งเมื่อสักครู่คุยกับคุณโก้คุณโก้บอกว่า maserati ghibli เนี่ยปกติราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมาก
หมายถึงรุ่นอื่นๆมาเซอร์ราติรุ่นอื่น
รุ่นอื่น
Quattroporte
ๆ ค่ะ
นะครับตัวตัวนี้เนี่ยสิบล้านขึ้นหมด
คือคือพูดถึง Maserati เนี่ยราคาจะต้องแบบ สิบ ล้านบวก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 
ใช่แต่ Ghibli เนี่ยถือเป็นเป็นรถสายพันธุ์ใหม่ที่จริงๆ
นะคะ มาใหม่
Maserati ก็คงหวังเรื่องให้ราคามันมันต่ำลงมาเพื่อทำตลาดได้
ค่ะ
mass มากขึ้นไปชนพวกพวก S Class
ใช่ อืม ค่ะ
ชน S Class ได้นะครับชน Panamera
ค่ะ อืม จะได้ได้ฐานลูกค้าที่ที่มาแตะกลุ่มนี้ได้เพิ่มมากขึ้น
นะพวกเนี้ย ครับ
นะคะเราจะไปดูเรื่องของ Maserati กันนะคะ เป็นรุ่น Ghibli นะคะ ดูน่าสนใจ โดยบริษัท Empire Motorsport จำกัดนะคะ เป็นผู้นำเข้าแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Maserati อย่างเป็นทางการนะคะ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวรถยนต์ Maserati Ghibli ค่ะ เป็นสปอร์ตซีดานหรู สี่ ประตูนะคะ แล้วมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเบนซิน ราคาเริ่มต้นนี่คือแม่อาจจะเซอร์ไพรส์กันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าไม่ถึง สิบ ล้าน แต่ไม่ถึง สิบ ล้านแบบแค่ หกจุดเจ็ด ล้านเท่านั้นเองสำหรับ Maserati นี่คือถือว่าเป็นราคาสตาร์ทเลยใช่ไหมคะ Ghibli ใหม่ก็เขาบอกว่าเป็นแฝงจิตวิญญาณแห่งการออกแบบของ Maserati รุ่นคลาสสิกในอดีตเอาไว้นะคะ รูปทรงของกระจังหน้าเนี่ยจะย้อนยุคไปในรุ่น เอ หก จี ซี เอส นะคะ ติดตั้งเครื่องหมายตรีศูนย์เช่นเดียวกับที่ใช้กับ Maserati ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เส้นสายตัวถังเนี่ยจะเป็นปรัชญาการออกแบบรถซีดานสี่ประตูให้ดูเหมือนสปอร์ตคูเป้นะคะ
คืออย่างนี้เอ่อ Maserati เนี่ยจริงๆก็เป็นบริษัทในกลุ่มเฟียสเฟียสกรุ๊ปไอ้คันที่โดนก็อดซิลล่าเคี้ยวตะกี้
ค่ะ เคี้ยวเมื่อกี้นี้อืม
แต่ตะกี้คือรถรถรุ่นเฟียสนะครับแต่ว่าบริษัทแม่จริงๆเนี่ยก็คือเฟียสกรุ๊ปเฟียสกรุ๊ปเนี่ยก็จะมีทั้ง
อ่ะค่ะ ค่ะ
Maserati คันนี้
ค่ะ
รุ่นนี้นะครับแล้วก็ Ferrari
Ferrari
Ferrari ซึ่งเทคโนโลยีการขับเคลื่อนเครื่องยนต์อะไรเงี้ยก็โน้ตฮาวเดียวกับพวก
ค่ะ
Ferrari
อืม
ฉะนั้นเนี่ยอย่าง Quattroporte ขออภัยครับเป็น Ghibli เนี่ยนะครับวางวี
ค่ะ Ghibli ค่ะ
หก นะครับมีให้เลือกทั้งดีเซลเบนซินเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเดียวกับ Ferrari พูดพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
มันต่ำกว่าสิบล้านอ่ะเป็นครั้งแรก
อืม ค่ะถ้าเครื่องยนต์เบนซินคือ
นะครับ
วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร twin twin turbo
อ่าใช่
เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะคะ
ใช่แบ่งเป็นตัวธรรมดากับตัว S แรงม้าต่างกัน
ค่ะ ถ้าดีเซลก็
นะครับ
วี หก สามจุดศูนย์ ลิตร มี สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า
แล้วดีเซลเนี่ยจะเป็นครั้งแรกของ Maserati ที่มีดีเซล
ค่ะ อ
นะครับก็จะวางใน
ืม
กิบลี่ด้วยแล้วก็ควอโตปอเต้ด้วยเรื่องของการส่งมอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เบนซินเบนซินนี่เริ่มส่งมอบก่อนใช่ไหมคุณตุ่นเดือนมิถุนาเนี่ย
ค่ะ เอ่อเดือนมิถุนาเบนซินส่งมอบได้ละ แต่ถ้าดีเซลเนี่ยเอ่อส่งมอบได้เดือนสิงหา
ใช่แล้วเขาก็จะจัด
นะคะ
งานฉลองอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวดีเซล
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันเป็นงานฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีของบริษัทมาเซอราติ
อ่าฮะอ่าฮะ อืมเขาซึ่งเขาก็เลยทำดีเซลออกมา
นะครับ ใช่ใช่
ด้วยนะคะ ก็ จริงๆแล้วมาเซอราติเป็นรถหรูจากอิตาลีนะคะ ก็คือก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ นะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจ ปัจจุบันสำนักงานใหญ่แล้วก็โรงงานผลิตอยู่ที่เมืองเอ่อโมเดนาอิตาลีนั่นเอง
ฮะพวกรถหรูทั่วไปนี่นะครับก็ option เลือกได้การตกแต่งภายในสีสันนะครับก็เป็น
ค่ะ
สั่งสั่งได้หมด
อ่า
สั่งได้หมดนะครับ งาน
เฟืองท้ายแบบ Limited
ต่างๆก็ละเอียดครับ
Slip นะคะ อ่ะ
ก็นะครับมีให้เลือกทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซล
สวยงาม ใช่
แต่ตัวเบนซินเนี่ย
เบนซินก็จะส่งมอบได้ก่อน มิถุนา
จะส่งมอบไปก่อนดูราคาอีกทีครับตัวเบนซิน
ตัวเบนซินนะคะ ก็ราคาอยู่ที่
ตัวเริ่มต้น
เริ่มต้น
อืม
หกจุดเก้า ล้านนะคะ
อันนี้ตัวกิบลี่แต่ถ้าเป็นกิบลี่ S
อ่า แล้วก็เป็น Ghibli S จะอยู่ เจ็ดจุดเก้า ล้านนะคะ
ครับก็แรงม้าก็เพิ่มขึ้นเป็น
ค่ะ
ขึ้นมาอีกนะครับสำหรับกิบลี่
ขึ้นมาอีก
S
เอ่อ รู้สึก East Ghibli S จะให้แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยสิบแรงม้านะคะ
ครับ
ถ้าเป็น Ghibli ธรรมดา เครื่องดีเซลจะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า
ครับ
นะคะ
แล้วก็ถ้า
เครื่องเบนซินจะ สามร้อยสามสิบ แรงม้า
อ่าใครรอดีเซลนะครับ
ใครอยากแบบได้แรงๆ นี่เลย Ghibli S เลย เจ็ดจุดเก้า ล้าน
อ่าส่วนดีเซลก็ หกจุดเจ็ด นั่นเอง
หกจุดเจ็ดใช่ค่ะ
ถือว่าถูกที่สุดถูกกว่า Grey Market ด้วยที่ผมไปเดินในงานมาผมเห็น
ค่ะ
Grey Market ขายอยู่แพงกว่านี้
อ๋อ
ครับ
แสดงว่า Grey Market ก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
นะ
ก็มันถูกไงคุณ
เออเลิศเนอะ
คือ ผมบอกให้ดูง่ายๆนะรุ่นไหนที่ Grey Market เอาเข้ามาขายอ่ะ
ก็จะเป็นรุ่นที่ถูก
รุ่นที่ขายดี
ขายดี
อ่าเป็นรุ่นที่คิดแล้วชั่งแล้วว่าว่าขายได้อ่ะ
อืม อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละ
ใช่ไหม
อ่ะแล้วแล้วอันนี้ Grey Market มีไหม
อะไรฮะ
Mercedes-Benz
โอ้โหเพียบมางั้นเขาจะออกแคมเปญมาเหรอคุณ
กับ ก็นี่ไงกับแคมเปญนี้ไง
อ่าคุณว่ารายละเอียดไปก่อนเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง
Payment Holiday แม่แค่ชื่อก็น่าสนใจ
payment ก็คือการจ่ายเนี่ยนะ pay pay อ่า
Payment Holiday แบบจ่ายแบบมี Holiday อ่ะ มีวันหยุด
อ่า
ตอนแรกดิฉันก็งงอะไรคือจ่ายแบบมีวันหยุดเข้าไปอ่านรายละเอียดของเนื้อข่าว
กับ
เฮ้ยเขามีแบบนี้ด้วยคุณ ผ่อนชำระขั้นต่ำต่อเดือนเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ข้อเสนอสุดพิเศษการผ่อนชำระ สิบเอ็ด เดือน คือเดือนสุดท้ายให้หยุดอะคุณ
งวด
เออ งวดอะ งวดอะงวดของแต่ละปีอะให้หยุดงวดสุดท้าย
อ่า งวดสุดท้ายของแต่ละปี
เออ นะคะ คือทางด้านของบริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยนะคะ ก็บอกว่าอ่ะตอบรับเป็นอย่างดีข้อเสนอโปรแกรมสินเชื่อ รถยนต์เนี่ยเขาก็เลยทำออกมาเป็นแคมเปญ My Star ให้ความยืดหยุ่นและตอบสนองความต้องการของลูกค้า คือขยายเวลาทำสัญญาการผ่อนชำระ หรือว่าจะเลือกโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์เมื่อสิ้นสุดสัญญาลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลกับความเสี่ยงเรื่องค่าเสื่อมราคาจากการใช้งานด้วยรูปแบบการคืนรถยนต์ให้กับทางบริษัท บริหารค่าใช้จ่ายต่อเดือนอย่างคุ้มค่าตลอดอายุสัญญานะคะ แคมเปญ Payment Holiday เนี่ยคือถ้าลูกค้าซื้อรถยนต์รุ่น บี หนึ่งร้อยแปดสิบ Sport อัตราผ่อนเนี่ยจะเริ่มต้นชำระเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น
ครับ
นะคะ ส่วนรุ่น หนึ่งร้อย เอ่อ ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic นะคะ แล้วก็รุ่น อี สองร้อย Exclusive ในอัตราผ่อนชำระเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน
ครับ
ข้อเสนอสุดพิเศษการผ่อนชำระเขาบอกว่าให้ชำระเพียง สิบเอ็ด เดือนต่อปี คือให้ลูกค้ามีวันหยุดค่ะคุณ หยุดผ่อนชำระได้ถึง ห้า เดือน คือเดือนที่ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด แล้วก็ หกสิบ คือผ่อน ห้า ปี
ฮะ
ทุกๆ ทุกๆ เดือนที่ สิบสอง ของปีอ่ะ ก็หยุดผ่อนไปนะคะ
ครับ ครับ ก็
อ่ะ
Mercedes-Benz ซับสนับสนับสนุนให้
สนับสนุนให้ก็คือให้ผ่อนให้ผ่อนแค่นี้นะคะ คือให้ผ่อนสิบเอ็ดเดือน
ในกรณีที่เลือกผ่อนสูงสุด ห้า ปี
ใช่ใช่ใช่นะคะก็จะไม่ต้องผ่อนเดือนสุดท้ายว่างั้นเถอะของของในแต่ละปี
นะฮะ ใช่ก็แต่เฉพาะ สาม รุ่นก็คือมี B Class
มี B Class
มี C Coupe
อ่า C Coupe
แล้วก็ E สองร้อยถูกไหมอืม
แล้วก็ อีสองร้อย Exclusive นะคะ
ก็มีอยู่ สอง อย่างก็คือเคลียร์สต็อกของเก่า กับอย่างบางรุ่น E นี่ก็เอามาเตะขาเกรก็ได้
อืม อืม
ใช่ไหมเกรนี่ขาย E เป็นหลัก
อ่าใช่
ก็เอาแคมเปญมาสู้
หรือว่า ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ Coupe นะคะ รวมถึง B B หนึ่งร้อยแปดสิบ Sport ที่ฉันจำรุ่น บี หนึ่งร้อยแปดสิบ Sport ไม่ได้ แต่ว่า ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ Coupe นะพอจำ
ก็ B Class ก็เป็น
รูปลักษณ์ได้
รถแวนนะครับบีหนึ่งแปดศูนย์
อ๋อรถแวนอ๋อ
ก็เป็นรถแวนที่พื้นฐานเดียวกับ A Class ซี แอล เอ Class นะครับ
อ๋อ
จีแอล
ค่ะ
เอ Class แต่ B นี่มาก่อนเลยเป็นรถแวน
อ
เราเคยนำมา test ด้วยคันสีแดงๆนะครับก็ยอดขายอาจจะไม่ค่อยเดินสำหรับ
ื ม อืมอ๋อ
B Class นะ
ก็เลยอันนี้มันออกมากระตุ้นยอดขายด้วยสำหรับสำหรับ
ใช่ก็ออกมากระตุ้น
B ใช่ไหมคุณ
ใช่ แต่อย่างบางรุ่นอย่าง E เนี่ยยังไงก็ขายดีอยู่แล้วก็น่าจะเอามาเหมือนกับทำราคา
ค่ะ ขัดขาเก คุณบอกหรือว่า
เออ
ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ Coupe
ไอ้นี่มันมันโฉมเก่าแล้วไง
โฉมเก่า
C ใหม่มันมาแล้วไง
C ใหม่มันมา
แต่นี่มัน C Coupe ก็ยัง
อ่า
ยังเล่นได้
ยังสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ
ครับ
อ่ะ อย่างไรก็ตามสนใจข้อเสนอนี้แคมเปญ Payment Holiday ติดตามเพิ่มเติมได้กับผู้แทนจำหน่ายเป็นทางการ สามสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศถึง สามสิบ มิถุนายน
คือเก็บทุกดอกจริงๆอ่ะคือปีนี้ก็ขายเยอะนะ
อืม
เป็นค่ายรถเพียงสองค่าย
ค่ะ
ที่มีอัตราการเติบโตตัวเลขเป็นบวก
อืม
นอกนั้นค่ายอื่นติดลบสีแดงหมดเลย
โอ้
อัตราเติบโตนะหลังผ่านไตรมาสแรกรู้สึกจะมีแค่ Mercedes-Benz กับ Subaru นะ
กับ Subaru
อ่าอีกค่ายถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Subaru
เออ
Subaru ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเทส
เออเดี๋ยวคุณมี test นี่ Subaru นะคะ
อ่าถัดไป
อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน
เนี่ยขนาดยอดขายเติบโตกระฉูดกระจายด้วย Product ใหม่ๆดีๆใช่ไหม
ค่ะ
ก็ยังเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
เก็บหมด เก็บหมดเบนซ์เก็บหมดเลยนะคะ
ครับ
อ่ะ นอกจากเบนซ์แล้ว เราเรามาอะไรที่มัน เอื้อมเอื้อมหน่อย
มีอะไรคุณ
เอื้อมเอื้อมถึงง่ายๆหน่อยแต่เขาสรุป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 ยอดมา
มิตซูบิชิ อ๋อ อ่ะสรุปว่าไงครับ
อ่าสรุปว่านะคะเอ่อมิซูนะคะสรุปเปิดเผยยอดการขายไททันทะลุไป หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน คันทั่วโลกค่ะอ่า
โอ้โหในเมืองไทยอย่างเดียวนะครับ
ทั่วโลกคุณ
อ่าเมืองไทยขายล้านกว่านี่ก็ปิดบริษัทได้เลย
แหมคุณโก้
เออ
คุณนี่ก็ช่างทำเป็นพี่ตูนบอดี้สแลมไปได้แบบนั้น
อ่านี่ได้พี่ตูนนะเนี่ย
อ่ะอ่ะพิสูจน์ความสำเร็จสามารถยืนหยัดและรักษาส่วนแบ่งตลาดเอาไว้ได้เหนียวแน่นตลอดเวลา เก้า ปี คุณก็แซวนะ
เก้าปีแล้วเหรอโอ้โหสุดยอดผมจำได้วันเปิดตัวใหม่
เปิดตัวมาแล้วกว่า เก้า ปี Mitsubishi Triton
ๆครับ
ทำยอดขายวันแรกจนถึงปี สองพันสิบสี่ ทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน คัน แบ่งเป็นยอดขายในประเทศไทย เออ เห็นไหมคุณอยากรู้แล้วใช่ไหม
สองแสนหกหมื่นสามพันคัน
เห็นไหม แล้วก็ยอดส่งออกต่างประเทศอีก แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน
ครับ
นะคะ พร้อมกันก็ยังได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะยุโรป
อืม
อาเซียน แล้วก็ตะวันออกกลาง
ครับ
นะคะ
ก็เปลี่ยนผ่านมากมายนะครับตลอดเก้าปีเนี่ยเปลี่ยนผ่านทั้งหน้าตา
ค่ะ
นะครับจากเปิดมาใหม่ๆเนี่ยหน้าตาแปลกประหลาดมากนะครับคิดว่าจะได้การตอบรับดีปรากฏคนไทยก็บางส่วนก็ชอบแต่บางส่วนก็ยังงงๆกับหน้าตาจนต้องปรับลุคปรับหน้าตานะครับเปลี่ยนพรีเซนเตอร์มาหลายครั้ง
อืม ค่ะ อืม
นะครับคุณคุณจาพนมก็มานะล่าสุดก็เป็นพี่ตูนนะครับในส่วนของขุมพลังก็ปรับเปลี่ยนเหมือนกันถอดบล็อก
จาพนม เนี่ยพี่ตูน ค่ะ
สามจุดสอง ลิตรออกไป
ค่ะ
นะครับในช่วงปลายๆแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เหลือทำตลาดแต่บล็อก สองจุดห้า ลิตรสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับปลายอายุก็มีตัวรุ่น
ค่ะ
ซี เอ็น จี มาอีก
อืม
นะฮะใส่ตัวเบนซิน สองจุดสี่
ค่ะ
เกียร์ธรรมดามาอีกนะครับ
ก็ติดตั้งเครื่องยนต์ที่รองรับเอ่อไบโอดีเซล
โอ้
บี ห้า ได้ด้วย แล้วก็พวกแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้ด้วย
คิดไปคิดมาเนี่ยนะครับตลอด
ในช่วงก่อนหน้านั้น
ตลอดอายุการทำตลาดเก้าปีนะมีฮะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยน
อืม ค่ะ
เปลี่ยนผ่าน
ปรับโฉมเอ่อปรับโฉมบ้างปรับเรื่องเครื่องเทคโนโลยีอ่า
เทคโนโลยีบ้าง นะพรีเซนเตอร์การตลาดเนี่ยพอนึกย้อนไปแล้วอ๋อคือพอผมผ่านมาหมดแล้วผมผมนึกย้อนแล้วผมเออรู้สึกเออมันแป๊บเดียวเอง
ค่ะ โอ้ ไม่แป๊บนะคุณเก้าปีนะ
ใช่ไงโอ้แต่ว่ามันมันอยู่ในหัวหมดไอ้ที่ผ่านอะไรมาทุกอย่างนะ
เออ เออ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 
การเดียวและที่จะบอกก็คือว่าการที่ออกมาสรุปยอดแบบเนี้ย
ค่ะ นึกว่าอธิบอกเนี่ย เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณแก่ทำงานมานานมากเก้าปีบอกอยู่ในหัวหมด
แก่แล้วใช่ไหม คือ ไม่ก็บอกว่า
เออ
สรุปการเดินทางแบบนี้ก็แสดงว่าและการที่เขาปล่อยข่าวยอดขายมาเนี่ยแสดงว่าเร็วๆนี้แหละน่าจะ
ค่ะ น่าจะมีรุ่นใหม่ปะ
น่าจะเป็น model change ออกมาแล้วคือตามแผนเขาเนี่ยครึ่งปีหลังของปีนี้
เผยโฉม ค่ะ ค่ะ
น่าจะเผยโฉมรุ่นใหม่ model change สำหรับ Pick Up Triton นะครับแต่ว่าเดือนไหนยังไงเนี่ยต้องต้องรอดูอีกทีเนี่ยยังยัง
อืมอืม ค่ะ คือมันคล้ายๆกับว่าได้เวลาแล้วล่ะ
ใช่
ได้เวลาแล้วล่ะ เพราะว่ามันนานมาก
อย่างงาน Motor Expo ใช่ไหมปลายปีที่แล้ว
อ่า
ก็เอาตัวนี้มาโชว์
ค่ะ
นะครับเอาตัว ปิกอัพต้นแบบ
อืม
มาโชว์ ให้เห็นทิศทางการออกแบบ
เนี่ยนะอันเนี้ยนะคุณ
นะครับใช่ใช่แล้วเนี่ยก็จะเตรียมพัฒนาขึ้นสายการผลิตจริง
เอ้ยมันก็ดูล้ำๆเนาะ
ก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนท้ายๆแล้ว
ดูล้ำๆนะดูล้ำๆอีกแล้วเนาะ
ล้ำล้ำล้ำมาทรงๆประมาณนี้แหละนะครับก็น่าจะ
ค่ะ
ช่วงไตรมาสสาม
ค่ะ
อ่าว่ากันนับกันไปสามเดือน นะครับกรกฎาสิงหากันยาเนี่ย
ค่ะ
เปิดแน่
เออ สวยดีนะคุณ
มันก็เป็นไปตาม อะไร อายุเลยนะเพราะว่าไทรทันเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเจ้าแรก
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับถ้านับเป็นพวกปิกอัพยุคใหม่นะ พวกมาตรฐานใหม่เนี่ย
ส่วนใหญ่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นเจ้าแรก แล้วเดี๋ยวเจ้าอื่นก็ค่อยๆตามมา
มันก็ไล่ไล่ตามคิวมาเลยนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันนี่นะครับในช่วง
ค่ะ
เดือนนี้
อืม
ก็เดือนนี้เดือนหน้าก็น่าจะมีข่าวข่าวอะไรเพิ่มมากขึ้นส่วนการเปิดตัวเนี่ยผมว่าไม่เกินไตรมาสสามไม่ไม่ถึงไตรมาสสุดท้ายปลายปีไตรมาสสามนี้น่าจะได้เห็นกันจริง
ค่ะ อืม น่าจะได้เห็นกันละ
ครับ
อ่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเราจะกลับมาพร้อมกับ Subaru บี อาร์ ซี นะคะ ห
Z
รือว่า บี อาร์ แซด ก็ได้นะคะ
ครับ
ช่วงหน้าเจอกันค่ะ